ครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาชมภาพยนตร์นะครับ มาชมหนังในระบบ ฟิล์มครับ หน่วยนี้เป็นฉายด้วยระบบฟิล์มครับ ใช้เตา เป็นหน่วยของจังหวัดสุรินทร์ครับ ซึ่งไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่ครับ แต่หนังก็มีมานานแล้ว แต่ผมไม่ไม่เคยได้ได้เจอ เป็นหนังของบ้านสวายครับ ตำบลสวาย อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ วันทาภาพยนตร์ครับ ซึ่งมีไม่กี่หน่วยครับที่ใช้ระบบเตา และไม่กี่คนที่ฉายเป็นครับเดี๋ยวนี้ อยู่ไม่กี่เจ้าครับสุรินทร์ มีไม่กี่เจ้าเองที่ใช้เตาเตาฉายแบบนี้ครับ เขาเปลี่ยนมาเป็นดิจิตอลเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์กันหมดแล้ว เดี๋ยวจะให้ชมตัวอย่างครับ แวบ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  ให้ชมเยอะไม่ได้ครับ เดี๋ยวภาพมันจะไปติดลิขสิทธิ์เอาครับ ตอนนี้ก็ลองแสงแต่หัวค่ำครับ มีโอกาสก็ถ่ายให้ เพื่อนๆได้ชมกันครับ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งครับ นานแล้วที่ไม่ได้สัมผัสกับม้วนฟิล์มแบบนี้ สมัยเด็กๆนี่ถ้าขาดก็วิ่งแย่งกันครับเนี่ย ครับ ฝากผลงานอีกหน่วยหนึ่งครับ วันทาภาพยนตร์ ตำบลสวายครับ อีกหน่วยหนึ่งที่ใช้ใช้เตาครับใช้ฟิล์ม ซึ่งแถวสุรินทร์บ้านเราก็เหมือนที่บอกครับเหลือไม่กี่หน่วยครับ ราคาก็เริ่มต้นที่หมื่นกับหมื่นต้นๆนะครับ อย่าลืมมีงานครั้งคราใดก็ ไปไล่เลยครับ วันทาภาพยนตร์บ้านสวายครับ ให้ชมเสน่ห์ของหนังฟิล์มประมาณนี้ครับ แวบแวบแวบพอเป็นกระแสครับให้หายคิดถึงบรรยากาศเก่าๆครับ นี่ สมัยก่อนนี่โอ้โห เด็กๆเนี่ยไม่ได้มาแต่หัวค่ำประมาณนี้แหละ ครับประมาณนี้ครับสนใจหน่วยนี้ก็วันทาภาพยนตร์ครับ บ้านสวายครับ รู้สึกจะบ้านโคกยาวหรืออะไรนี่แหละ ตำบลสวายครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ เป็นหนังหน่วย ก็จัดว่าไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ปานกลางครับ ในราคาต่อคืนผมถามแกแล้วแกบอกว่าหมื่นต้นๆก็ไปได้ครับ ครับขอบคุณมากๆครับที่รับชมช่องผมครับ สวัสดีครับ